โอ้โห ทุกคนบอกเลยว่าแข้งนั้นนะ เต็มเต็มๆเลยง้างมาเต็มเต็มๆเลยค่ะ นาบิลฟาดอิเลียสไปเต็มเต็มๆค่ะ แต่ก็รู้นะคะทุกคนว่ามันคืออุบัติเหตุนะไม่มีใครตั้งใจอยากให้เกิดขึ้นนะ และหลาย ๆ คนนะคะที่ประมาณว่าเฮ้ยอิเลียสตุกติกไม่ยอมลุกขึ้นมาหรือเปล่า เพราะว่า 2 ยกเนี่ยเขาก็แพ้อยู่แล้วยังไงนาบิลก็ชนะค่ะ ถ้าลุกมายังไงก็แพ้อยู่ดี จะเสียสถิติหรือเปล่า อาจจะใช่ เอ้ยล้อเล่น ไม่ใช่หรอกทุกคนเปียว่าเขาจุกจริง ๆ นะนั่งอยู่ในสนามมันดังมากแบบดังปักอะทุกคน คือแบบนั่งอยู่ยังตกใจอะโห แต่นี่เป็นคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกของนาบิลใน ONE นะคะ บอกเลยว่าน้องทำได้ดีมากๆค่ะ และสำหรับอิเลียสนะคะก็ขอให้หายจุกไวๆนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะสามารถทำทายาทคนที่ 4 ต่อไปได้ไหม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้อิเลียสนะคะ แล้วก็ฝากทุกๆคนเชียร์นาบิลในไฟต์ต่อไปด้วยนะคะ นาบิลกำลังจะเจอแฮกเกอร์ตี้ในรายการONE 173ค่ะ